ขออนุโมทนาบุญคุณโยมแพทย์หญิงจายพร เจียมเจริญกุลและครอบครัว คุณโยมภัทรานิจจาระรจนาศักดิ์ คุณโยมประสิทธิ์ คุณณัฐมน คงคันเจริญและครอบครัว คุณโยมชดาทาน ณ น่าน เจ้าภาพวันที่ 25 และ 26 เดือนสิงหาคม ปี พ.ศ. 2567 คุณโยมพิชยธิดา ธนสมุทร คุณโยม ครอบครัว วาสม ธรรมโชค อโศกศิลป์ คุณโยม อังคณา สองลาย คุณววิทย์ ขวัญอ่อน คุณโยม นายแพทย์ยศวัฒน์ พัดเท่า คุณโยมคำมวง แก้วเทียน ที่เป็นเจ้าภาพเลี้ยงเพลวันที่ 22 ถึง 31 เดือนสิงหาคม ปี พ.ศ. 2567 ลูกพระลูกเณร โรงเรียนวัดป่าเเม่จริมโสภิตาราม ขออนุโมสาธุมา ณ โอกาสนี้ สาธุ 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 ขออำนาจบุญบารมีธรรมทั้งหลาย ขออานิสงส์แห่งการเป็นเจ้าภาพเลี้ยงเพล และอานิสงส์แห่งการสืบทอดพระพุทธศาสนา กลางป่ากลางดอย ขอกุศลเหล่านี้จงประมวลการให้คุณโยมทั้งหลาย มีตปะเตชะพลวปัจจัย ส่งผลดลบันดาล อภิบาลคุ้มครอง ปกป้องรักษาให้คุณโยม จงเป็นผู้ปราศจากสิ่งสิ้นสัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย อุปัทวะอันตรายใดอย่าได้มาพบพาน ให้เจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณธนสมบัติ บริวารสมบัติ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด อันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยกุศล ขอให้สำเร็จผล ดังมุ่งมั่นปรารถนาไว้ดีแล้ว ตั้งใจไว้ดีแล้วทุกประการเทอญ สาธุ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง